นายอภิสิทธิ์ก็เลยว่ากระแสสังคมมันไปแบบนั้น เรียกเทพไทยมาเตือน พี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่เทพไทยต้องรู้ว่าช้าไปแล้ว สัปดาห์หน้าผมมอบหมายกับทนายความเลยครับไปดำเนินคดีโดยการฟ้องศาลฐานหมิ่นประมาทและหลักฐานครบถ้วน มันนึกสนุกพี่น้องที่เราทั้งหลาย วันหนึ่งก็บอกว่ามีแผนตัดตากสินสอง ลอบวางแผนฆ่านายกรัฐมนตรี พี่น้องทั้งหลายพอผมออกไปบอกว่าไม่มี มีแต่ฝ่ายรัฐบาลเป็นคนทำมันสวนเลยว่าระดับนายจตุพรจะไปรู้อะไร พี่น้องที่เราทั้งหลาย ระดับผมเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ปัญญาอ่อนไปฝึกกำลังอาวุธที่ซอยคูบอนคันนายาวเลยเว้ย แต่เกมแบบนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย ทำไมต้องคูบอนคันนายาวล่ะครับ เพราะมันอยู่ในเขตการเลือกตั้ง เพื่อให้คนที่บ้านเป็นหมู่บ้านอยู่ในรั้วรอบขอบชิด ไม่เคยมาฟังการปราศัยตกใจตายแล้วขืนเลือกกอแก้วพิกุลทองนี่ฝึกกำลังถึงคูบอนแหละ พี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่ครั้งนี้โชคดีครับพี่น้องที่เคารพหน่วยงานของรัฐมาจับโกหกได้หมดมันยังแทกอยู่อีกว่าสายข่าวมันแม่นยำมาก เป็นสายข่าวเดียวกับที่จับที่มีการยิงวัดพระแก้วได้ พี่น้องที่เคารพ ไอ้จรวด อาร์ พี จี ที่ยิงวัดพระแก้วรัศมีการยิง อาร์ พี จี ต้องประทับตรงยิงตรง ไอ้นี่นะครับประทับยิงใส่กระทรวงกลาโหมเพื่อจะเด้งไปใส่วัดพระแก้วอีกทีไม่มีอยู่ในตำราใดในกองทัพเลยครับ ยังไม่สำนึกอยู่อีก แล้ววันต่อไปสังคมไทยก็ลืม มันก็โกหกกันใหม่ มันเหมือนกับการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นเตอร์วันธนาคารกรุงเทพพี่น้องที่รักทั้งหลาย เพราะคนเหล่านี้ก็รู้ว่า ทันทีที่มีการ ใช้กำลังสลายการชุมนุม ใช้เวใช้ชื่อว่ากระชับพื้นที่ และก็ใช้พรกกลุ่มสื่อโทรทัศน์ รายงานบิดเบือนหมด เอาไฟไหม้เซ็นทรัลเวิลด์ไปกลบเลือดเก้าสิบชีวิตบาดเจ็บ สองพัน ชีวิตเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าความเสียหายของประเทศนี้ คนที่ถูกฆ่าตายมันสมควรตายเพราะเซ็นทรัลเวิลด์ถูกเผา ทั้งที่ความเป็นจริงคนเหล่านั้นถูกฆ่าตายก่อนที่เซ็นทรัลเวิลด์ถูกเผา พี่น้องที่รักทั้งหลาย เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยพี่น้องที่เคารพ หลายคนเป็นห่วงที่ต้องเล่ากับท่านหลายฟังว่า พวกเราพวกเผาบ้านเผาเมืองอะไรกันจริงกันหรือเปล่า ผมเรียนกับพี่น้องเนี่ยครับว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประกาศใช้พรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในวันที่เจ็ดเมษายน พันตำรวจโททักษิณ วิดีโอลิงก์ครั้งสุดท้าย ในวันที่สามเมษายน ก่อนที่นายอภิสิทธิ์จะประกาศพรกสี่วัน นายอภิสิทธิ์ประกาศพรกสามวัน วันที่สิบเมษา ไปขอพื้นที่คืนความจริงไม่ได้ไปขอพื้นที่เลยครับไปขอชีวิตคนเสื้อแดงตายยี่สิบห้าบาทเจ็บแปดร้อยในวันนั้น พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมไปเจอเพื่อนผม ณัฐวุฒินี่เป็นน้องสุดห่างกันสิบปีหน้าตาเท่ากัน คอยให้มันมาเอาคืนตอนมันออกจากเรือนจำแล้วว่ามันไปก่อนรักกันมากเพราะคิดถึงมัน กอแก้วเพื่อนกัน เกิดปีเดียวกัน พี่วีระนี่เป็นพี่ ผมเรียนกับพี่น้องเลยนะครับว่า ผมเพิ่งไปเจอเขาที่ศาล ณัฐวุฒิถูกตีตรวน วิภูแถลงถูกตีตรวน วีระมุสิกพงศ์อายุเกินหกสิบกฎเรือนจำไม่ตีตรวนหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ถูกตีตรวนเพราะอายุเกินหกสิบพี่เปียพันเอกอภิวันกับอาจารย์มานิตรอดแล้วจตุพรยังไม่รอด แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า เจอแล้วผมก็มีความรู้สึก เหมือนจุกคอหอย น้ำตามันก็จะมันจะไหลออกมาให้ได้ เพราะเราอยู่ด้วยกันสู้มาด้วยกันควรจะได้รับชะตากรรมเดียวกัน แต่ละคนไม่มีใครเป็นผู้ก่อการร้ายเลยครับพี่น้องเดียวเราแต่ที่เขาถูกขังเพื่อให้ฆาตกรมาลอยนวลเท่านั้นเอง มันมีผู้ก่อการร้ายเพื่อจะไม่มีฆาตกร เวลานี้ฆาตกรออกลอยหน้าลอยตาเหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ผมเรียนกับพี่น้องว่า ก่อนจากกอดกับณัฐวุฒิ ก็บอกว่าพี่ตูช่วยพี่กอแก้วให้ได้ กอดกับพี่วีระบอกตูไปช่วย กอแก้วให้ได้กอดวิภูแถลงบอกว่าตูช่วยกอแก้วให้ได้กอดหมอเหวงก็บอกว่าตูไปช่วยกอแก้วให้ได้กอแก้วจึงเป็นลมหายใจของพวกเราที่สูญสิ้นอิสรภาพทุกคน